สวัสดีครับ Hroyrang สตูดิโอภูมิใจเสนอ สลัดเน่าเล่าข่าว โดยลุงศักดิ์ชวนเครียด วันนี้รัฐบาลเอาจริงเอาจังเรียบร้อยแล้ว หลังจากที่โรมบอกมาหลายครั้งหลายคราอันดับแรกเลย ตัดไฟตัดเน็ตแล้วก็ตัดน้ำมัน สุดท้ายแล้วโรมบอกว่าหม่องชิตตูจะต้องจัดการยิงปืนนัดเดียวได้นกเป็นร้อยตัว เอารัฐบาลก็บอกเอารัฐบาลได้ลุกคาดแก๊ง Call Center เป็นที่เรียบร้อย ตามคำสั่งของโรมเฮ้ยไม่ใช่ ตามคำสั่งของนายก แล้วก็ตัดไฟแบบมีพิธีกรรมใหญ่โตด้วยนะ โอ้โห มีการตัดริบบิ้น มีการถ่ายทอดการจะกดปุ่มสวิตช์ <laughs> สุดท้ายแล้วนี่ DSI ก็เอาจริงอีกต่างหาก DSI กำลังประสานที่จะออกหมายจับพันเอกหม่องชิตตู ผู้นำกองกำลังกะเหรี่ยง BGF แล้วล่าสุดคุณภูมิธรรมสั่งย้ายข้าราชการที่พัวพันกับแก๊ง Call Center เพิ่มอีก งานนี้ย้ายกันล็อตใหญ่กันเลยทีเดียว เรียกว่าตอนนี้รื้อเสารื้อทรัพยากรรื้อโครงสร้างทั้งตัดสัญญาณอินเทอร์เน็ตทำทุกอย่างทำทุกวิถีทางเพื่อจะสกัดแก๊ง Call Center อันนี้เรียกว่าเป็นผลพวงมาจากการทำงานอย่างหนักอย่างเต็มที่ของคุณรังสิมันต์ โรม เพราะว่าคุณรังสิมันต์ โรมเนี่ยได้ออกมาให้สัมภาษณ์เลยบอกว่าถ้าจับหม่องชิตตูนี่นะ เรียกว่ายิงปืนนัดเดียวเนี่ยจะได้ไทเทานกไทเทาอีกเป็นร้อยตัวเลยทีเดียว หลายคนก็เข้าใจว่าคุณโรมเนี่ยเป็นคนพูดเรื่องนี้ก่อนให้บอกว่าตั้งแต่ตัดไฟตัดน้ำตัดเน็ตอะไรหลายๆอย่าง ล่าสุดคุณโรมก็บอกว่าให้จับพันเอกหม่องชิตตู <laughs> เรียบร้อยเลย ยิงปืนนัดเดียวได้นกมากกว่า100ตัว แล้วผลเป็นยังไง แต่ว่ามันมีไอ้พวกนางแบกนายแบกของพรรคเพื่อไทยนะ บอกว่าคุณโรม แอบไปฟัง รัฐบาลน่ะเขาเตรียมแผนงานกันเอาไว้ใช่ไหม ถึงเลยออกมาพูดก่อน เดี๋ยว <laughs> โรมเป็นฝ่ายค้าน ถ้าเกิดแอบไปฟังได้นะ ป่านนี้รู้หมดแล้วว่ารัฐบาลเนี่ยจะแอบทำคาสิโนมีใครเป็นหุ้นส่วนอะไรมากมายเอ้ยแต่หลายครั้งโรมก็รู้จริงรู้จังนะ หรือว่าเฮ้ยโรมไปแอบอยู่ตอนไหน สุดท้ายไอ้พวกนางแบกนายแบกก็บอกว่าโรมออกมาพูดดักก่อนเพราะว่าได้ข่าวมา แล้วจะมาอ้างเป็นผลงานของตัวเองไม่ได้ ผลงานต้องเป็นของรัฐบาลเท่านั้น ซึ่งมีนักข่าวมาถามนะคุณโรมนะว่าเรื่องนี้ถ้าเกิดรัฐบาลเขาอ้างเป็นผลงานของเขาคุณโรมบอกตามสบายเลยครับ เพราะว่าสิ่งที่ผมทำเนี่ยทำเพื่อประโยชน์ของพี่น้องประชาชน แล้วรัฐบาลเห็นด้วยแล้วทำตามแล้วจะเอาไปผลงานก็ไม่เกี่ยงครับประโยชน์อยู่ที่พี่น้องเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าคุณโรมเนี่ยตั้งข้อสังเกตมาหลายครั้งแล้วก็นานแล้วคือรัฐบาลเนี่ยจะทำแบบกลัวๆกล้าๆอย่างเช่นบริษัท SMTY บริษัทนี้มันเกี่ยวข้องกับยาเสพติดแต่รัฐบาลไม่มีการขยายผลเรื่องเกี่ยวข้องกับยาเสพติดกับบริษัทนี้เลย ทั้งที่เจ้าของบริษัทคือผู้นำอันดับ2ของกะเหรี่ยง BGF ก็คือพันเอกหม่องชิตตูนี่แหละกองกำลัง BGF เนี่ยนำโดยพันเอกหม่องชิตตู เป็นผู้ให้แก๊ง Call Center มาลงทุนแล้วก็เช่าตึกแล้วก็ห้องต่างๆเนี่ยในชเวโกโก คือเรียกว่า หม่องชิตตูเนี่ยตั้งใจให้แก๊ง Call Center มาจัดการมาทำกิจกรรมพวกนี้เลย ไม่ใช่แค่หลอกลวงเอาเงินทองเท่านั้น แต่รวมถึงการทำให้คนกลายเป็นทาสและเป็นส่วนหนึ่งของขบวนการแก๊ง Call Center คุณโรมบอกว่าถ้าเกิดรัฐบาลต้องการจะถอนรากถอนโคนก็ต้องออกหมายจับหม่องชิตตู ถึงแม้ว่าหม่องชิตตูเนี่ยจะอำนวยความสะดวกให้แก๊ง Call Center เนี่ยกระทำความผิดนอกราชอาณาจักรของประเทศไทย แต่ผลกระทบมันเข้ามาถึงคนไทยอย่างแบบชัดเจนขนาดนี้ หลักฐานคาหนังคาเขาขนาดนี้ ดังนั้นคุณโรมเลยแนะนำรัฐบาลบอกว่าดำเนินคดีกับหม่องชิตตูได้เลยครับ แล้วถ้าจับหม่องชิตตูได้เมื่อไหร่ก็ได้ความลับเกี่ยวกับธุรกิจไทยเทาที่เชื่อมโยงกับหม่องชิตตูแน่นอน เพราะว่าหม่องชิตตูเคยประกาศแล้วว่ารู้ทุกเรื่องเกี่ยวกับไทยเทาที่เชื่อมโยงอยู่กับเขา ถ้าเกิดเขาโดนจับนะจะเปิดเผยแฉมันให้หมดเลย คุณโรมบอกงั้นรีบจับเลย ทีนี้พอคุณรังสิมันต์ โรมออกไอเดียแบบนี้ออกมาว่าต้องจับหม่องชิตตูมาดำเนินคดีให้ได้ พวกนางแบกก็บอกว่าเฮ้ยเราไม่ใช่ตำรวจโลกนะ เราจะไปจับเขาได้ยังไง <laughs> พวกนายแบกนางแบกก็บอกว่าฝันไปหรือเปล่ารังสิมันต์ โรม เกิดมาเป็นนางแบกนายแบกนี่มันต้องทำงานหนักนะ หลายครั้งหลายคราที่ออกมาแบกแล้วก็เงิบ ตอนนี้พวกนางแบกนายแบกเนี่ยต้องไปแบกพม่า แล้วก็ไปแบกกะเหรี่ยงอีก ไอ้พวกแบกทั้งหลายบอกว่า นายกรัฐมนตรีเป็นนายกของประเทศไทย จะเอาอำนาจอะไรไปจับหม่องชิตโต และก็ไม่ได้ทำผิดในราชอาณาจักรด้วย ดังนั้นก็เลยสงสัยว่าคุณโรมดูหนังแอคชั่นฮอลลีวูดมากเกินไปหรือเปล่า ที่จะให้ไทยส่งหน่วยสวาทหรือหน่วยซิลบุกไปจับหม่องชิตตูอะไรประมาณนั้น หรือจะไปจับใครก็ได้ในโลก เพ้อฝันไปเองหรือเปล่าไอ้โรมเฮ้ยนางแบกนายแบกนะจำได้ไหมตอนนั้นโอ้ทั้งสลิมทั้งนางแบกนายแบกเนี่ยมาโจมตีพรรคประชาชนพม่าใช่เปล่าที่คุณทิศนาพูดถึงเรื่องแรงงานพม่าต้องขึ้นทะเบียน แล้วพอขึ้นทะเบียนเสร็จปุ๊บเนี่ยจะได้คำนวณสิทธิว่าจะได้รับสิทธิอะไรแบบไหนยังไงแม่ซึ่งนางแบกนายแบกก็ยังย้อนกลับไปบอกว่าตอนนั้นก็ทิ้งและบอกให้ไปตัดน้ำตัดไฟอนุทินยังบอกเลยบอกว่าผมเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยไม่ใช่รัฐมนตรีมหาดพม่าก็จะไปตัดในประเทศเขาได้ยังไงสรุปแล้วเป็นไงอนุทินทำได้ไหมนางแบกนายแบกทำได้ไหมสุดท้ายรัฐบาลทำตามที่คุณโรมสั่งไม่ใช่ตามที่คุณโรมแนะนำแทบทุกเรื่องเว้ยตอนนี้นางแบกนายแบกก็ต้องไปแบกรัฐบาลกันต่อไปตอนแรกก็บอกทำไม่ได้ทำไม่ได้ตอนนี้ไม่บอกว่าเป็นหนังฮอลลีวูดแล้วหรือตอนนี้มันกลายเป็นละครไทยแล้วเว้ยเพราะว่า DSI เนี่ยได้เข้าไปหารือกับสำนักอัยการคดีค้ามนุษย์เลือกดูข้อกฎหมายที่จะออกหมายจับพันเอกหม่องชิตตูว่าจะใช้แนวไหนวิธีไหนแล้วก็ไม่ได้จับหม่องชิตตูคนเดียวต้องจับพวกของหม่องชิตตูด้วยคนนี้เลยพันตรีทินวินแล้วก็พันโทโมเตนโทนหลายคนก็บอกว่าเฮ้ยโรมพูดแล้วมันไม่ใช่หนังฮอลลีวูดเหรอแล้ว DSI จะไปจับเขาจริงๆเหรอสาระการออกหมายจับเนี่ยมันสะท้อนให้เห็นถึงความจริงจังจริงใจของ รัฐบาลไทยมันมองได้หลายแบบเลย 1. หม่องชิตตูเข้ามาเมืองไทยเมื่อไหร่มึงโดนหมายจับแน่ 2. หม่องชิตตูไปประเทศไหนก็แล้วแต่แล้วเราส่งหมายจับเป็นอินเตอร์โพลเอาไว้ก็โดนจับเช่นเดียวกันและที่สำคัญการออกหมายจับนั้นมันส่งสัญญาณว่ารัฐบาลไทยเอาจริงเอาจังต่อไปใครจะทำธุรกรรมกับหม่องชิตตูกับกะเหรี่ยง BGF นั้นต้องคิดให้เยอะรวมทั้งข้าราชการในประเทศไทยด้วยไอ้ที่เทาๆนั่นแหละเรียกว่าไม่ได้ไปจับเขาเลยแต่มันเป็นการสร้างศักยภาพให้โลกรู้ว่าเราเอาจริงเอาจังกับเรื่องนี้แค่ไหนแล้วก็เป็นการเตือนแล้วก็ดีดหูพวกข้าราชการไทยเทาทั้งหลายแหละเรียกว่าสิ่งที่จะทำต่อจากเนี้ยมันมีนัยยะทางการเมืองอยู่ตลอดเวลาคือหลายคนเนี่ยได้ยินชื่อหม่องชิตตูเนี่ยมานานมากแล้วกะเหรี่ยง BGF อะไรพวกนี้ก็เช่นกันเอาไหนๆก็ต้องทำความรู้จักกับเจ้าหม่องชิตโตหน่อยว่ามันเป็นไปมายังไงพันเอกหม่องชิตตูคือผู้นำสูงสุดของกองกำลังกะเหรี่ยง BGF เป็นกองกำลังที่ตั้งขึ้นมาแล้วก็แยกออกมาจากกะเหรี่ยงกลุ่มอื่นๆกะเหรี่ยงด้วยกันรู้จักกิตติศัพท์ของเจ้าหม่องชิตตูอันนี้ดีเขาบอกว่าแสบยิ่งกว่าซีมาโลชั่นเว้ยเริ่มจากเขาเป็นทหารในกองทัพ KNU แล้วพอปี 38 ก็แตกกับ KNU ปลีกตัวออกมาตั้งกลุ่มใหม่ใช้ชื่อว่า DKBA หรือกองกำลังกะเหรี่ยงพุทธเพื่อประชาธิปไตยแล้วพอปี 41 แอบไปจับมือกับกองทัพพม่ามาโจมตีกะเหรี่ยงด้วยกันคาค่ายอพยพกันเลยพอปี 53 ก็เลยตั้งกลุ่มใหม่ขึ้นมาอีกเป็นกลุ่ม BGF แยกออกมาจากกลุ่ม DKBA แล้วก็ไปรับข้อเสนอกองทัพพม่าด้วยปี 61 หม่องชิตตูแล้วก็เสือเจอเจียงร่วมกันสร้างชเวโกโกแล้วก็ KK Park และที่สำคัญเอารายได้แล้วก็เงินทองส่วนกำไรเนี่ยไปแบ่งให้กับกองทัพพม่าด้วยและตัวเองก็มีกองกำลังมากกว่า 10,000 นายอันนี้คือปฐมบทในการจับมือระหว่างหม่องชิตตูกับเสือเจอเจียงที่สร้างอาณาจักรอาชญากรรมหรืออาณาจักรค้ามนุษย์ระดับโลกปี 67 เนี่ยรู้ข้อมูลหมดว่ารัฐบาลพม่ากำลังเพียงพล้ำอันนี้เขาเรียกว่าอยู่เป็นก็เลยประกาศให้กองกำลัง BGF ถอนตัวจากกองทัพพม่าเปลี่ยนชื่อเป็นกลุ่ม KNA ซึ่งตอนนั้นก็ถูกรัฐบาลขู่ว่าทำไมมาร่วมมือกับรัฐบาลพม่าจะจัดการปราบชเวโกโกแล้วก็ KK Park ให้สิ้นซากหลังจากนั้นก็เลยหันมาจูบปากกับรัฐบาลทหารพม่าก็คือส่งสวยให้เหมือนเดิมจนนำมาสู่ความร่วมมือกับค่ายผาซองชายแดนเมียวดีตอนที่โดนทหารพม่าตีแตกตอนนั้นเรียกว่าหม่องชิตตูเนี่ยเป็นผู้ยิ่งใหญ่ในแถบเมียวดีมีการครอบครองพื้นที่แล้วเจ้าแก๊ง Call Center ที่งอกออกมาเจ้าเสือจื้อเจียงเนี่ยแล้วมาอีกตัวหนึ่งแล้วว่าไอ้เสือเอ้ยไม่ใช่มาอีกคนหนึ่งแล้วไอ้เสือเจื้อเจียงเนี่ยอ้าวคนนี้เป็นใครคนนี้คือเจ้าพ่อใหญ่ของมาเฟียจีนเทาเลยแหละคนนี้เริ่มทำขบวนการแก๊ง Call Center ในสีหนุวิลในกัมพูชาแต่ว่าตอนหลังถูกกวาดล้างซึ่ง รัฐบาลอังกฤษเนี่ยได้มีข้อมูลแล้วก็กล่าวหาว่าเจ้าเสือเจอเจี้ยงกับหม่องชิตตูเนี่ยเกี่ยวข้องกับการค้ามนุษย์ได้บอกมาด้วยว่าเจ้าเสือเจอเจี้ยงกับหม่องชิตตูเนี่ยในปี 61 เนี่ยได้สร้างอาณาจักรชเวโกโกและเคเคปาร์คปี 65 เสือเจอเจี้ยงเนี่ยพลาดท่าถูกจับขังอยู่ในเรือนจำคลองเปรมกำลังรอช่วงระยะเวลาเนี่ยที่จะส่งต่อไปให้กับประเทศจีนนี่แหละเป็นต้นเหตุที่รัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงของจีนเนี่ยต้องลงมือมาถึงไทยด้วยตัวเองเรียกว่ามาอยู่ประเทศไทยเนี่ยหลายวันเพราะว่ามันมีอีกปัจจัยหนึ่งคือเจ้าเสือเจ้าเจียงมันติดคุกภาษาอะไรสามารถวิดีโอคอลไปให้สัมภาษณ์สื่อต่างๆ BBC นี่มีหลักฐานออกมาชัดเจนเลยว่าเฮ้ยมึงทำได้ยังไงแต่ราชทัณฑ์ของประเทศไทยยังเงียบอยู่คือตอนนี้นอกจากรัฐมนตรีช่วยทางความมั่นคงของจีนเนี่ยมาอาจกดดันให้ไทยตัดไฟตัดเน็ตตัดน้ำมันอะไรต่างๆแล้วเนี่ยยังมากดดันบอกว่าส่งเสือเจ้าเจียงไปประเทศจีนเร็วๆหน่อยซึ่งจะดึงลึงลังไว้ทำไมก็ยังแปลกอยู่คำถามสำคัญตามที่คุณโรมบอกว่าถ้าเกิดได้หม่องชิตตูมาแล้วเนี่ยจะได้นกอีก100 ตัวกระบวนการไทยเทาอีก100 คนหลายคนก็สงสัยว่าจะสามารถจับหม่องชิตตูได้จริงๆเหรอจับได้ไม่ได้ไม่รู้แต่มันเป็นการประกาศสงครามกับแก๊ง Call Center เรียบร้อยแล้วและชี้ให้เห็นเลยว่าประเทศไทยรู้นะว่าใครเนี่ยอยู่เบื้องหลังของแก๊งอาชญากรรม Call Center และการค้ามนุษย์นี้ด้วยคือประกาศให้ต่างประเทศรู้ว่าไอ้หม่องชิตตูเนี่ยไม่ดีจะไม่ร่วมสังฆกรรมด้วยคือต่างประเทศรู้หมดแล้วเหลือแต่คนไทยนี่แหละที่ยังสงสัยว่าเอ๊ะเขาผิดจริงหรือเปล่าอะไรแบบนี้คือประกาศให้คนไทยข้าราชการไทยรู้มากกว่าการเข้าไปจับหม่องชิตตูไม่ใช่เรื่องง่ายเลยเพราะว่าหนึ่งเขามีกองกำลังเป็นหมื่นจะส่งกำลังไปจับเขาก็เป็นไปไม่ได้เสร็จแล้วเนี่ยได้รับความร่วมมือจากทหารพม่าทำเป็นว่าไม่รู้ไม่เห็นแถมที่ไหนได้ถ้าเกิดเข้าไปทหารพม่าอาจจะมาร่วมปกป้องหม่องชิตตูอีกต่างหากเท่ากับเรื่องนี้ได้ประกาศศักดาว่าหนึ่งหม่องชิตตูน่ะไม่สามารถจะมาประเทศไทยแบบปกติได้ต้องแอบแอบหยอบหยอบมาแล้วถ้าเกิดแอบมาแล้วมีใครส่งข้อมูลว่าไปพบกับใครไอ้ตัวนี้แหละพวกนี้มึงซวยหมดแล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงว่าการประกาศศักดาหรือว่าการเอาจริงเอาจังของรัฐบาลเนี่ยเป็นฝีมือของรัฐบาลตั้งใจอยากจะทำจริงๆหรือถูกจีนกดดันรวมทั้งการกดดันการแสดงความคิดเห็นของคุณโรมเอามาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับและถ้าชอบคลิปแบบนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe Hroyrang สตูดิโอแล้วชมไลฟ์สดทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ตอน 15 นาฬิกาคือบ่าย 3 โมงเป็นต้นไปนะครับแล้วทุกคอมเมนต์เราจะมีการแลกเปลี่ยนพูดคุยกันอย่างสนุกสนานนะครับคิดใหญ่ทำเป็นเหมือนทุกโครงการตลาดเน่า